ครับสำหรับท่านใดที่บอกมาว่าตั้งแต่ซ่อมรถมายังไม่เคยเจอแขนกดโซ่ราวลิ้นคดงอนะวันนี้เอามาให้ดูกันเต็มๆสองลูกกระตานะทีหลังนะถ้ายังไม่เจอประสบการณ์ไม่ถึงหรือเป็นที่ตัวท่านเองไม่เคยเช็คหน้างานไม่มีความละเอียดเพียงพอท่านก็อย่าไปพูดแบบนั้นนี่คือหน้างานจริงนะนี่คือแขนกดโซ่ราวลิ้นมันคดมันบิดมันงอเราจะสังเกตได้ว่ายางกดโซ่กดไม่ตรงกลางโซ่เห็นไหมดูกันบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเม้นอย่างเดียวท่านไม่เคยเจอหรือว่าท่านไม่เคยเช็คท่านไม่มีความละเอียดในหน้างานหรือเปล่านะแต่นี่ของผมผมเจอผมถ่ายรูปมาถ่ายคลิปมาให้ดูเดี๋ยวก็มางัดผมอีกนะอันนี้หน้างานจริงทำให้ดูจริงๆเห็นไหมอ่ายางกดโซ่มันไปกดอยู่ที่ขอบโซ่มันไม่กดกลางโซ่เพราะอะไรล่ะเพราะว่าแขนกดโซ่มันบิดงอนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับท่านใดที่บอกมาว่าตั้งแต่ซ่อมรถมายังไม่เคยเจอแขนกดโซ่บิดงอก็ให้ดูนะอันนี้หน้างานจริงของจริงไม่ได้มั่วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ